สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการครอบครัวข่าวปากพูนนะครับท่านสามารถอัปเดตข่าวสารในรอบสัปดาห์ไปพร้อมกันผ่านทางเพจ Facebook และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของเทศบาลเมืองปากพูนวันนี้วันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับผมวสันต์เต็มเปี่ยมเช่นเคยนะครับวันนี้มาพร้อมกับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นะครับสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับปากพูนพร้อมยกระดับเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ตั้งเป้าเป็นเมืองที่ สิบเอ็ด ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโกประเทศไทยนะครับและข่าวต่อมานายกปูพาพัฒนาเมืองประสานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหกนะครับเตรียมก่อสร้างระบบประปาแบบบาดาลขนาดใหญ่มากที่คลองบางมวงหมู่ที่สิบเพื่อคนปากพูนมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี มาต่อกันด้วยข่าวกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองปากพูนจัดงานประชุมใหญ่สามัญประจำปีสำเร็จตามเป้าสมาชิกปลื้มได้ของรางวัลกลับบ้านกันทั่วหน้าครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการจัดงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองปากพูนโดยจัดขึ้นเมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมาณท่าเรือคนชายเลนหมู่ที่ เก้า ตำบลปากพูนโดยการจัดประชุมในครั้งนี้เป็นการร่วมพบปะสังสรรค์และรับประทานอาหารร่วมกันของสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนนำโดยนายวิชาคันทิกประธานกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลเมืองปากพูนพร้อมด้วยคณะกรรมการกองทุนได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้โดยมีการสรุปผลการดำเนินงานของกองทุนในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาพร้อมทั้งมีการเลือกคณะกรรมการกองทุนชุดใหม่มาแทนคณะกรรมการชุดปัจจุบันที่หมดวาระแล้วโดยในที่ประชุมได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้คณะกรรมการชุดเก่าได้ทำหน้าที่ต่อไปนอกจากนี้ภายในงานยังมีการแสดงของกลุ่มเยาวชนสภาวัยใสหัวใจอาสาและนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลเมืองปากพูนไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีการโชว์ทักษะความสามารถด้านภาษาไทยจีนอังกฤษและได้ร่วมการแสดงความยินดีกับนักกีฬาของชมรมเกตบอลเทศบาลเมืองปากพูนที่คว้ารางวัลระดับโลกกวาดสี่รางวัลในการแข่งขันกีฬาเกตบอลนานาชาติ Thailand Open Master Game ครั้งที่ สี่ ได้แก่รางวัลชนะเลิศเหรียญทองพร้อมถ้วยรางวัลจำนวน สาม รายการและรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง เหรียญทองแดงจำนวน หนึ่ง รายการประเภทคลาสสิกโอเพ่นทีม ห้า คนโดยงานนี้นายธนาวุฒิถาวรพรามนายกเทศมนตรีเมืองปากพูนได้กล่าวชื่นชมและแสดงความยินดีกับทีมนักกีฬาที่ได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองปากพูนได้เป็นที่รู้จักในการแข่งขันกีฬาระดับโลกและนายกปูได้ร้องเพลงและเล่นดนตรีให้กับสมาชิกกองทุนและทีมนักกีฬาได้รับชมกันอีกด้วย ข่าวต่อมานะครับปากพูนพร้อมยกระดับเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ตั้งเป้าเป็นเมืองที่ สิบเอ็ด ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโกประเทศไทยครับ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมานายธนาวุฒิถาวรพรามนายกเทศมนตรีเมืองปากพูนพร้อมด้วยนายสุภชัยนาคสุวรรณปลัดเทศบาลเมืองปากพูนและหัวหน้าส่วนราชการได้เข้าร่วมประชุมหารือแนวทางการขับเคลื่อนโครงการปากพูนวิชาลัยการยกระดับการขับเคลื่อนเมืองปากพูนเมืองแห่งการเรียนรู้หรือว่า Learning City สู่เครือข่ายเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโกร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดำรงพันธ์ใจห้าววีรพงศ์รองอธิบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยคณะทีมวิจัยโครงการปากพูนวิชาลัยณห้องประชุมป่าชายเลนเทศบาลเมืองปากพูนการประชุมหารือร่วมกันในครั้งนี้ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดำรงพันธ์ใจห้าววีรพงศ์ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดโครงการปากพูนวิชาลัยได้อัปเดตถึงการดำเนินโครงการที่ผ่านมาว่าได้ดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างและได้หารือเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจร่วมกันโดยวางเป้าหมายเมืองปากพูนให้เป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโกซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีเมืองที่เป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโกจำนวนสิบเมืองด้วยกันซึ่งความสำคัญของการเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้คือเมืองที่มีการใช้ทรัพยากรในทุกภาคส่วนอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้สำหรับประชาชนทุกคนและทุกระดับโดยมีการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้มีการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพและส่งเสริมวัฒนธรรมการเรียนรู้ตลอดช่วงชีวิตซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของท่านนายกปูที่ได้วางเป้าหมายการพัฒนาเมืองปากพูนให้เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้หรือว่า Learning City และนอกจากจะเป็น Learning City แล้วยังเป็นเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนหรือว่า Green City อีกด้วยและนอกจากจะเป็น Learning City แล้วยังเป็นเมืองสิ่งแวดล้อมยั่งยืนหรือ Green City และเป็น Health City คือเมืองสุขภาพดีอีกด้วยหลังจากนี้ประมาณเดือนเมษายนทางทีมวิจัยโครงการปากพูนวิชาลัยจะเชิญเจ้าหน้าที่ยูเนสโกของประเทศไทยมาทำความเข้าใจถึงหลักเกณฑ์การสมัครเข้าร่วมเป็นเครือข่ายเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโกโดยตั้งเป้าให้เมืองปากพูนเป็นเมืองที่ สิบเอ็ด ที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองแห่งการเรียนรู้ของยูเนสโกอีกด้วยแหละครับ ข่าวต่อมานะครับเทศบาลเมืองปากพูนให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากอบต.โคกลอยจังหวัดพังงาในโอกาสเข้าศึกษาดูงานเรื่องระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์และการบริหารจัดการระบบ smart city ของเทศบาลเมืองปากพูนครับ เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสาม มีนาคมที่ผ่านมาเทศบาลเมืองปากพูนได้ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลโคกลอยจังหวัดพังงานำโดยนายสมบัติจินดาพลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกลอยพร้อมคณะเจ้าหน้าที่จำนวน ห้าสิบ คนเข้าศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานของบุคลากรองค์การบริหารส่วนตำบลโคกลอยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม มีนาคมณเทศบาลเมืองปากพูนโดยมีนายธนาวุฒิถาวรพรามนายกเทศมนตรีเมืองปากพูนพร้อมด้วยนายสุภชัยนาคสุวรรณปลัดเทศบาลและนายชาญชัยอรุณผู้ทรงคุณวุฒิรวมถึงเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปากพูนร่วมให้การต้อนรับการศึกษาดูงานในครั้งนี้เป็นการศึกษาเรื่องการบริหารจัดการระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์และระบบ smart city ของเทศบาลเมืองปากพูนและการยกฐานะจากอบต.ให้เป็นเทศบาลเมืองโดยนายกปูได้ให้เกียรติเป็นวิทยากรในการบรรยายในครั้งนี้และสาธิตการปฏิบัติงานด้วยระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์และระบบปากพูน smart city พร้อมทั้งพาลงพื้นที่ศึกษารูปธรรมความสำเร็จณฐานเรียนรู้ของสภาต่างๆซึ่งประกอบด้วยสภาวิสัยหัวใจอาสา เรื่องโรงเรียนส่งเสริมสิ่งแวดล้อมหรือว่า Eco School วิสาหกิจชุมชนโรงเหนียวยศรีฐานเรียนรู้การจัดการสุขภาพชุมชนณกองทุนหลักประกันสุขภาพสปสชและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การเรียนการสอนณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหมู่ที่ เก้า นอกจากนี้ได้นำคณะลงพื้นที่ฐานเรียนรู้การจัดการขยะแบบครบวงจรไปดูเครื่องคาวเทคหรือว่าเครื่องวัวเทียมและฐานเรียนรู้สภาผู้สูงวัยเมืองปากพูน
เพราะฉะนั้นเอาแก๊สมาผ่านน้ำนี่เราใส่น้ำไปแค่นี้
ณชมรมใส่ใจผู้สูงวัยหมู่ที่สี่
ไอ้ที่เป็นตะกอนนะครับ มันจะตกลงตรงนี้ซึ่งเราคอยเปิดน้ำถุง
เรียกได้ว่าเป็นการดูงานที่ครบจบในที่เดียวเลยแหละครับมาต่อกันที่ข่าวดูงานอีกข่าวหนึ่งนะครับนายกปูให้การต้อนรับคณะจากอบต.เปลี่ยนในโอกาสเข้าศึกษาดูงานเรื่องการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจรของเทศบาลเมืองปากพูน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ตำบลเปลี่ยนนั้นปลอดถังขยะ ไปติดตามข่าวนี้กับน้องเพชรนักศึกษาฝึกงานของเรากันครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรส้นพ่องแพรวหรือน้องเพชรนะครับ ตอนนี้เพชรอยู่ที่หมู่ที่ห้าไหลลุงชัยนะครับ วันนี้เพชรจะพาทุกคนมาดูการจัดการขยะของเทศบาลปากพูนกันนะครับ โดยวันนี้เรามีพีๆจากอบตเปลี่ยนมาศึกษาดูงานเกี่ยวกับการจัดการขยะนะครับ ตอนนี้เพชรจะพาทุกคนมาดูพื้นที่จริงกันเลยนะครับ วันนี้นายกปูได้นำคณะจากองค์การบริหารส่วนตำบลเปลี่ยน มาดูการทำงานของเครื่องวัวเทียม และได้มีการสาธิตกระบวนการของเครื่องวัวเทียม ได้นำเครื่องบีบอัดพลาสติกมาติดตั้ง เพื่อรองรับการคัดแยกขยะ และนำขวดพลาสติกที่บีบอัดแล้วนำไปเป็นเชื้อเพลิง ให้กับโรงงานปูนซีเมนต์เป็นรายได้ให้กับคนในชุมชน
นะครับแจ๊ที่แล้ว
หลังจากได้มีการย่อยสลายขยะประเภทเศษอาหารที่ได้จากครัวเรือน
แล้วก็ออกนี่ไปฝักบัว
ให้เปลี่ยนเป็นน้ำหมักชีวภาพ และก๊าซหุงต้ม ซึ่งคนในชุมชนสามารถนำขยะประเภทขวดพลาสติก และเศษอาหารในครัวเรือน เพื่อนำมาแลกเป็นน้ำหมักชีวภาพสำหรับการนำไปใช้ในการเกษตร และในอนาคตสามารถนำถังมาบรรจุก๊าซหุงต้มได้อีกด้วย
มันดีว่าไอ้นวล
ตอนนี้เพชรจะไปสอบถามท่านปลัดสำนักของอบตเปลี่ยนสักหน่อยนะครับ ว่าท่านมีความคิดเห็นและก็ได้อะไรจากการดูงานครั้งนี้บ้างนะครับสวัสดีครับท่านเอ่อท่านคิดว่าการดูงานครั้งนี้มีประโยชน์อย่างไรและสามารถนำไปปรับใช้กับอบตเปลี่ยนได้อย่างไรบ้างครับ
ครับคือแนวคิดของท่านนายกแล้วก็ เทศบาลเมืองปากพูนเนี่ยมีความคิดดีๆนะครับในการที่จะคัดแยกขยะแล้วก็นำขยะมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด
ครับผม
สิ่งเหล่านี้นะครับมันมีผลทำให้ลดขยะจากต้นทางไปถึงปลายทางได้ แล้วก็สิ่งที่เกิดประโยชน์มากที่สุดก็คือไปได้ประโยชน์กับชาวบ้านในเรื่องสวัสดิการต่างๆนะครับขยะเนี่ยมันลดตามห่วงระยะเวลาที่เราเนี่ยวางแผนไว้นะครับเป็นสิ่งดีๆมากครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเยี่ยมชมวัวเทียมของเราในวันนี้ แถมวันนี้เรายังพึงได้เครื่องบดอัดพลาสติกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ โดยชาวบ้านสามารถนำขวดพลาสติก พวกเศษขยะเศษพืชมาสามารถเพื่อแลกเป็นน้ำหมักหรือว่าก๊าซชีวภาพได้นะครับ ผมเพชรส้นว่องแพรวรายงานจากไร่ลุงชัย สวัสดีครับ
และช่วงนายกพาพัฒนาเมืองในสัปดาห์นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวตำบลปากพูนทุกท่านนะครับที่จะหมดปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคในช่วงหน้าแล้ง ไปติดตามข่าวดีนี้พร้อมกันครับ
ได้รับโอกาสที่ดีนะครับจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล นั่นก็คือในเรื่องของการทำระบบประปาขนาดใหญ่มากๆซึ่งต้องใช้งบประมาณเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทถ้าจะใช้งบของเทศบาลเนี่ย คงจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดการประสานงานระหว่างซ่อซ่อระหว่างกรมทรัพยากรน้ำแล้วก็เทศบาลนะครับตอนนี้ได้ลงมาสำรวจพื้นที่ปรากฏว่าเรามีพื้นที่พร้อมห้าไร่แล้วก็มาสำรวจพื้นที่เพราะโครงการนี้เป็นโครงการพระราชดำรินะครับ ผมธนาวุฒิ ถาวรพรามนายกเทศมนตรีเมืองปากพูนในรายการนายกพาพัฒนาเมืองวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องของ ประปา ครับ เรื่องน้ำทางน้ำกินน้ำใช้
จังหวัดตรังไปดูพื้นที่ที่คลองบางม่วง ซึ่งทางเทศบาลเมืองปากพูนของเราได้ขุดสระไว้ขนาดพื้นที่ สองร้อยคูณสี่ร้อย เมตร ลึกประมาณ สี่ เมตรถัวเฉลี่ย คงจะเป็นกำลังสำคัญที่จะผลิตน้ำเพื่อแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ได้อย่างทั่วถึง แล้วก็มีความเพียงพอในช่วงฤดูแล้ง เราสามารถที่จะผลิตน้ำได้ประมาณ สี่ เดือน นะครับ สี่ เดือนเพื่อแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน หนึ่งหมื่น กว่าครัวเรือน มันจะมีช่วงฤดูฝนแล้วก็ น้ำซึมซับใต้ดินเข้ามาเสริม ก็คิดว่าใช้ได้ไปอีก แปด เดือน นะครับ คิดว่าเพียงพอต่อถึงช่วงฤดูฝน ฉะนั้น
ณปัจจุบันเนี่ยครับของปากพูนเราเนี่ยเราให้บริการในเรื่องของน้ำประปาเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ครัวเรือนจาก หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าครัวเรือนเนี่ยนะครับตามทะเบียนราษฎร์นับครัวเรือนที่ไม่มีบ้านเลขที่ที่กันเนี่ยก็ตกประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าครัวเรือนนะครับเราตีว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือนเนี่ยครับตอนนี้ เจ็ดพัน กว่าครัวเรือนเนี่ยได้ใช้น้ำประปาแล้ว อีกหมื่นครัวเรือนยังไม่ได้ใช้ที่ครับพอช่วงหน้าแล้งนี่น้ำไม่พอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อก่อนเนี่ยน้ำบาดาลของเราเนี่ยนะครับเรา ติดตั้งปั๊มซับเมอร์ดูดน้ำบาดาลจากบ่อบาดาลเนี่ยลึกแค่ สามสิบเมตร แต่ตอนนี้เราต้องย้อนปั๊มลงไปลึกถึงเจ็ดสิบเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรนะครับจึงจะได้น้ำขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นปัญหา ทีนี้จากปัญหาเราเนี่ยครับก็ได้วิ่งประสานงานไม่ว่าจะเป็นซ่อซ่อเขตพื้นที่ผมก็ได้ให้ท่านซ่อซ่อนี่ช่วยอภิปรายในในสภานะครับท่านรองอธิบดีก็ได้ โทรประสานงานติดต่อกันว่า ที่ปากพูนเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องราวดีๆเรื่องน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วคาดว่าเนี่ยเราจะได้น่าจะได้ดำเนินการ แน่นอนตัวนี้สามารถใช้น้ำได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ครัวเรือนแล้วก็เดิมเนี่ยของปากพูนเราเราใช้น้ำบาดาลทีนี้ปัญหาน้ำบาดาลเนี่ยมันเกิดสนิมเหล็กที่เราแก้ยากมากๆเลยนะครับก็คือสนิมเหล็กกับ หินปูนไอ้สองอย่างนี้พอมันมารวมมันเมื่อไรเนี่ยเหมือนกากเพชรเลยครับ เพราะฉะนั้นระบบไม่ที่เราทำเนี่ยมันเป็นระบบกรองกัน นะครับใช้ระบบ อาร์ โอ มากรองก็จะเป็นน้ำประปาที่สามารถดื่มกินได้แต่ว่าก็ต้องผ่านกระบวนการกรองอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ทางที่ดีก็ต้องต้ม อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งมันจะเกิดขึ้นที่ปากพูนเนี่ยเร็วๆนี้แน่นอนครับโครงการนี้นะครับสิ่งที่ลืมไปเสียไม่ได้นั่นก็คือเป็นโครงการพระราชดำริที่เราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับถ้าโครงการนี้ได้มาลงในพื้นที่ปากพูนก็ก็ได้ช่วยแก้ไขบรรเทาในเรื่องของปัญหาของน้ำเพราะถ้าทำในปากพูนเนี่ยนะครับอย่าลืมมาตอนนี้ปากพูนเราใช้น้ำของเราเองกันใช้น้ำของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชกันแต่ถ้าเราได้ตัวนี้มาทั้งหมดเนี่ยนะครับน้ำของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเนี่ยซึ่งหน้าแรงก็มีไม่เพียงพออยู่แล้วที่จะไปล่อเลี้ยงเนี่ยก็ช่วยบรรเทากันทั้งเมือง นะครับก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทำให้เมืองนครเนี่ยลดปัญหาเรื่องน้ำ อุปโภคและบริโภคนะครับสำหรับรายการนายกพาพัฒนาในวันนี้ก็คงจะมีเรื่องราวที่จะต้องมาพบปะพูดคุยกันเพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
และนี่คือครอบครัวข่าวปากพูนนะครับพบกันทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ลากันด้วยข่าวประชาสัมพันธ์การประชาคมหมู่บ้านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด มีนาคมนี้ผมและทีมข่าวต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ